ກໍກາບສະບາຍດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍໝົດສູ່ຜູ້ສູ່คนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง som phit L A O มื้อนี้เฮาก็สิมาเลาะสวนหมากแตงเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเฮาเก็บได้หลายเติบเลย สิมาเบิ่งมันเลยสวนหมากแตงเลยนะ โอเค ทุกคนเฮาก็ไปเบิ่งกันเลยเนาะทุกคนเนาะ นี่ก็คือสวนหมากแตงเนาะทุกคน แต่มันก็เป็นลายอยู่เลยทุกคนเนาะ นี่ มันจ่อลายเฮาก็เก็บไป หมากแตงเฮาก็ปลูกไว้ตั้งแต่ต้นเดือน เมษาพู้นแหละเนาะทุกคนเฮาก็ ด้นๆมาเทื่อหนึ่งเนาะ เฮาก็ไปเบิ่งไปชมมันกันเลยนั่นแหละ คนน้อยก็มาคนใหญ่ก็มา มาเก็บหมากแตง
คนน้อยมาคนน้อยก็มา
สาม สวนก็อัน5 เดือนมาเทื่อหนึ่ง
เลยว่าซัก
มันก็สีหกๆในเจ้าหน่อย
เลยว่าส่งเอาซัก อย่าไปสั่งนะมันบ่เป็น เป็นเลยนี่สิเหยียบมัน
มีคนเขามีคนเขา
บ่นี่ก็เหยียบเครือพวกมันเลย หักเลย
ฮะ หักเลยนะ
โอ้ย นี่นะมันก็ไข่เมื่อจัง
นี่ก็คือสวนมันเขาเองเนาะทุกคนเนาะ งาม งามแต่หญ้าได้บ่แม่นงามมันเด้
เอ้ยนี่นะเฮาพูดเนาะ ลมปวดหัวเด้จังว่าบ่
บรรยากาศในสวนมันเพิ่นว่า
ผู้ดีแหละพวกคน
ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนี่เด้อทุกคนเด้อ
เสียหยัง รวมหัว
ของกินเนาะ อันนี้เนี่ยบริเซีย
นี่เฮาก็มาเพาะอัน กบหมักแตง เครือหมักแตงนะ แต่ว่าตัวนี้บ่ค่อยมี อันนั้น โอ้ยมีหมากหนึ่งตาเอ้ย นี่นี่นี่โอ้ยหน่อยคือเจ้าเอลี่นี่ นี่นี่ เอาจัดการอาหารเสริม มันกำลังเป็นดอกล่ะเอ้ย
คือบ่ตายอยู่
เออ
มักแต่ง
นี่ก็หมักแตง มีมองละหมากซ่องหมากเนาะเพิ่นว่า คือสิปูตาเอ้ยมาพันเดียวนี่ มื้อนี้เราก็มาถ่ายสวนมันเนาะทุกคนเนาะ
แม่นี้แล้วเพิ่นมาแต่เพิ่นมาทางของเขา
ถ้าเห็นก็ฝากกดไลค์กดติดตามนี่เด้อทุกคนเด้อ
เดี๋ยวความดุขนาดใด
ว่าคอยดุขนาดใด สวนมันก็ตึบ บ่แม่นว่าบ่งามได้ทุกคน หากแต่ว่าหญ้ามันสิหลาย
พอไป
โอ้มีคนเก็บแล้ว ตัวนี้มีคนเก็บตัวนี้
ได้เป็ดได้เก่ากินซองแต่ว่า
เขาจะได้เท่าไร
น้ำจับมา
นี่สอง
อย่านางอย่านาง
จะอันตา จักหมาก
2 4 6 7 7หมา เราก็บอกดีๆเจ็ด
หลังจากที่เฮามาแต่ให้แต่สวนแล้วเนาะทุกคน ก็ได้แบกได้ห้ามอุปกรณ์ ปลูกมันเพิ่นว่า ในระยะ5 เดือน โอเคทุกคนเฮาก็ขอจบคลิปส่ำนี้เนาะตาเนาะเรียมาได้ตา คลิปหน้าพอกันใหม่เพิ่นว่า